บทที่ สี่สิบแปด พบกับรถบรรทุกคันใหม่หลังจากปลูกข้าวแล้วต้นกล้าจะงอกและงอกออกมาใช้เวลาเจ็ดวันในช่วงไม่กี่วันนี้เพียงต้องรักษาอุณหภูมิในนาไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเท่านั้นในตอนแรกเขาได้ยินคนอื่นพูดว่าต้นกล้าข้าวของเขาเติบโตได้ดีมากแต่ยูเชงจูนไม่ได้จริงจังกับมัน เมื่อเห็นว่าเวลาเริ่มใกล้จะงอกมากขึ้นเรื่อยๆเขาจึงเปรียบเทียบนาด้านซ้ายและขวาและทำได้อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเมื่อเขากลับถึงบ้านอยู่เจิ้งจุนก็โยนจอบลงแล้วหัวเราะยูเมอิต้นกล้าของเราเติบโตดีมากฉันไม่เคยปลูกต้นกล้าข้าวดีๆแบบนี้มาหลายปีแล้วโอ้ลียูเมและอันเหนียนกำลังเก็บไข่ใต้ทางเดินครอบครัวของพวกเขาสมัครเพื่อเลี้ยงไก่เพิ่มอีก สองสาม ตัวและตอนนี้พวกเขามีไก่ห้าตัวฉันไม่รู้ว่าไก่ในครอบครัวมีคุณค่าทางโภชนาการมากเกินไปหรือไม่ไก่แต่ละตัวจะวางไข่อย่างน้อยวันละหนึ่งฟองและไข่จะโผล่ออกมาสองฟองเป็นครั้งคราวหลังจากผ่านไปนานไข่ที่บ้านก็สะสมเป็นจำนวนมากและลีหยุยก็วางแผนที่จะแลกเปลี่ยนส่วนที่ยัดงอทำไม่เสร็จกับสิ่งอื่นจริงสิใบต้นกล้าข้าวครอบครัวจะใหญ่กว่าใบของคนอื่นดีเลยหลี่ยู่เหมยก็มีความสุขมากเช่นกันฉันหวังว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการเก็บเกี่ยวและทุกคนจะได้มีอาหารเพียงพอใช่แล้วอยู่เจิ้งจุนนึกถึงความอดอยากในช่วงปีแรกๆและรู้สึกเสียใจแทนเขาเขาจึงดึงเก้าอี้นั่งแล้วนั่งลงและหยิบของร่วมกันใหญ่ไปไหมล่ะอันใหญ่ที่มีสีเข้มกว่าจะได้รับความนิยมมากกว่าเมื่อพูดเช่นนั้นเธอก็หันศีรษะไปมองอันเหนียนแล้วพูดด้วยรอยยิ้มเหนียนเหนียนเก็บที่เหลือมาทำขลวกแล้วกินกันเถอะปรุงในน้ำเชื่อมเพื่อให้แน่ใจว่ารสชาติดีแม่จะทำให้มันเยิ้มเพื่อลูกอันเหนียนยิ้มอย่างมีความสุขและรีตาลงเอาล่ะมากินข้าวด้วยกันเมื่อพี่ชายคนโตกลับมาฮึมถ้าไม่มีส่วนแบ่งของพี่ชายก็จะเป็นสามมื้อสำหรับครอบครัวของเราหลี่ยู่เหมยไม่ค่อยพอใจไม่เป็นไรที่เยวินต้องรายงานต่อทีมขนส่งในวันนี้ทำไมลู่หยวนไปกับเขาด้วยล่ะเขาไม่อยู่บ้านทั้งวันและไม่รู้ว่ากำลังเขาทำอะไรอันเหนียนยิ้มอดกลั้นและไม่พูดพี่ชายคนโตลงสมัครรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการของยูจินแต่เธอไม่กล้าเปิดเผยอย่างไม่เป็นทางการก่อนที่เรื่องจะยุติมันแย่กว่านั้นอีกที่ทำให้พ่อแม่ประหลาดใจและอาจทำให้พวกเขาผิดหวังในเวลานั้นด้วยอันเหนียนแอบคิดว่าเธอจะเก็บไข่ลวกสองฟองไว้ให้พี่ชายกินเทศมณฑลยูยูจินเข้าร่วมทีมขนส่งด้วยความตื่นเต้นและจะได้สัมผัสเสื้อผ้าทำงานใหม่เอี่ยมที่เขาใส่เป็นครั้งคราวแม้ว่าสีจะเป็นสีเทาแต่ก็เป็นเสื้อผ้าใหม่ตลอดทั้งปีเป็นเรื่องยากที่เขาจะสวมเสื้อผ้าใหม่เพียงครั้งเดียวอาจารย์ผมควรทำอย่างไรต่อไปยูยูจินโน้มตัวไปหาอาจารย์ชีเอ็นและถามอย่างกระตือรือร้นส่งไขควงมาให้ฉันรถทุกคันในทีมของเราหมดแล้ว ส่วนพวกเราที่เหลือก็ทำได้เพียงซ่อมรถเก่าไว้ฝึกซ้อมฉันจะสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้ชีเอ็นยูเซินชี้ไปที่กล่องเครื่องมือตรงมุมรถขณะที่เขาสวมเสื้อผ้าเก่าๆและกำลังจะลงใต้ท้องรถยูยูจินวิ่งเหยาะๆอย่างเร่งรีบกล่องเครื่องมือของทีมขนส่งมีเครื่องมือทุกชนิดครบครันเขาไม่รู้ว่านายท่านต้องการไขควงชนิดไหนจึงหยิบทุกสิ่งที่เห็นออกมาทุกคนออกมา เมื่อได้ยินเสียงข้างนอกโรงจอดรถยูยูจินก็หันศีรษะและมองด้วยความสงสัยเห็นเจียงต้าไห่ยืนอยู่ที่ประตูโรงรถสวมชุดเอี้ยมสีน้ำเงินทรงตรงชุดเอี้ยมไม่มีรอยยับเลยจริงๆและฉันไม่รู้ว่าเขาใช้เวลารีดมันนานแค่ไหนคำถามนี้แวบขึ้นมาในใจของยูยูจินและมุมปากของเขาก็กระตุกเขาไม่ต้องการสนใจเขาและเดินไปหาอาจารย์ของเขาพร้อมกับไขควงแปดหรือเก้าตัวเจียงต้าไห่เหลือบมองผู้คนที่อยู่ในปัจจุบันและเมื่อเขาจ้องมองไปที่เยวินดวงตาที่ดูถูกเหยียดหยามของเขาก็แทบจะหลุดออกมาทางร่างกายของเขารถบรรทุกคันใหม่จะมาถึงเร็วๆนี้อย่าเสียใจถ้าคุณไม่ได้ออกไปด้วยหลังจากพูดแล้วเขาก็หันศีรษะและจากไปดวงตาของยูยูจินสว่างขึ้นเล็กน้อยเขานั่งลงแล้วถามนายที่ยังอยู่ใต้ท้องรถด้วยรอยยิ้มอาจารย์เราจะไปรับรถบรรทุกคันใหม่กันไหม อาจารย์เฉียนหลีตาคู่หนึ่งเพื่อมองดูเขาหยิบไขควงหัวแบนขึ้นมาแล้วซ่อมแซมด้านล่างของรถต่อไปไปสิถ้าคุณต้องการยูเยวินค่อนข้างอยากรู้อยากเห็นแต่ก็ไม่เป็นไรที่จะเห็นอาจารย์เป็นแบบนี้ฉันควรตามอาจารย์ไปเรียนรู้วิธีซ่อมรถยนต์ดีกว่าฉันคิดว่าการซ่อมรถมีความสำคัญยอมากกว่าเชียนยูเซินไม่ต้องการสนใจเรื่องนี้ในตอนแรกแต่หลังจากได้ยินสิ่งที่เขาพูดเขาก็รู้สึกว่าไม่ผิดหลังกับลูกศิษย์ของเขาหลังจากคิดได้แล้วเขาก็ลงจากรถแล้วเอาผ้าเช็ดตัวข้างๆมาเช็ดมือไปเถอะไปดูด้วยกันอาจารย์ครับท่านไม่ได้บอกว่าฉันเปลี่ยนใจอะไรนะฉันยังต้องรายงานคุณอีกเหรอเฮ้ไม่จำเป็นอยู่จินยิ้มและเดินตามรอยเท้าของเจ้านายของเขาไปมีคนจำนวนมากยืนอยู่ที่ประตูสนามของทีมขนส่งแล้วและทั้งสองก็ผสมผสานกันได้อย่างง่ายดายมุมที่ยืนไม่ดีอยู่ยูจินมองเห็นได้เพียงด้านหน้าโดยยืนเขย่งปลายเท้าหลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงคำรามเข้ามารถบรรทุกกำลังมาใครบางคนตะโกนรถเยอะมากผู้อำนวยการคราวนี้เราได้รถบรรทุกไปกี่คันผู้อำนวยการจางของทีมขนส่งยิ้มอย่างลึกลับคุณจะพบคำตอบในภายหลังคราวนี้มีรถบรรทุกเพียงยี่สิบคันที่กองทหารล่าถอยและเขาได้ห้าคันในคราวเดียวบุญแบบนี้ทำให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองได้โดยตรงมันใหม่มากรถบรรทุกที่ดีขนาดนี้เขากำจัดมันไปแล้วเหรอใช่พวกมันเสียเปรียบจริงๆเราจะได้รถใหม่ได้อย่างไรถ้าไม่เสียเงินหลีกทางให้ทุกคนและให้สหายขับรถบรรทุกไปก่อนผู้อำนวยการจางเห็นทุกคนผลักดันไปข้างหน้าอย่างตื่นเต้นจึงรีบหยุดพวกเขาชิ้นส่วนที่เสียหายได้รับการขัดใหม่และรถที่มีการทาสีใหม่เล็กน้อยยังคงมีกลิ่นสีจางๆเมื่อผ่านไปต่อหน้าทุกคนแต่ก็ไม่มีใครสนใจมันพวกเขาแค่ตั้งตารอที่จะได้ขับเท่านั้นผู้อำนวยการฉันขอปล่อยให้ลูกชายของฉันขึ้นรถทีหลังได้ไหมเจียงต้าไห่รอมานานแล้วก่อนที่ทุกคนจะให้ความสนใจเขารีบไปหาผู้อำนวยการจางแล้วถามด้วยเสียงต่ำผู้อำนวยการจางยังเคยสื่อสารกับเจียงต้าไห่มาก่อนและพยักหน้าได้สิท้ายที่สุดเขายังคงถามอย่างเป็นกังวลเขาฝึกฝนทักษะของเขาได้ดีหรือไม่ไม่ต้องกังวลฉันเฝ้าดูเขาฝึกซ้อมขับรถทุกวันมานานกว่าครึ่งเดือนแล้วและทักษะของเขาก็ดีมากสำเร็จจากนั้นให้สถานที่สำหรับการทดลองขับแก่เขาในภายหลังขอบคุณท่านผู้อำนวยการพวกเขาทั้งสองส่งเสียงเบามากและยูยูจินซึ่งเป็นคนสุดท้ายก็ไม่ได้ยินเขาเลยเขาแค่มองดูรถบรรทุกที่ผ่านไปข้างหน้าเขาอย่างช่วยไม่ได้และความปรารถนาในดวงตาของเขาก็แทบจะล้นออกมาอยากลองไหม เมื่อได้ยินเสียงของอาจารย์ยู่เยวจินก็ชะงักไปครู่หนึ่งพททำได้เหรอครับเกิดอะไรขึ้นรถใหม่ต้องได้รับการตรวจสอบเมื่อมาถึงโดยปกติแล้วนายท่านจะขึ้นรถด้วยตัวเองคราวนี้มีรถห้าคันและเจียงต้าไห่กับฉันยังไม่เพียงพอแน่นอนว่าเราต้องเพิ่มคนเข้าไปแต่ยังมีคนอื่นยูยูจินมองไปที่นักแข่งที่อยู่ด้านหน้าขวาที่กระตือรือร้นที่จะลองคุณสมบัติของพวกเขาสูงกว่ามากมันมีอะไรดีนักล่ะเฉียนอวิเซินตบเขาอย่างไม่พอใจทำไมถึงชอบลังเลอยู่เรื่อยพูดมาสิคุณต้องการขับรถไหมยูยูจินยืดหลังของเขาและพยักหน้าอย่างแรงฉันคิดว่าเขาไม่ทันพูดด้วยซ้ำไม่เสร็จเหรอชีเอ็นยูเหลือบมองเขาจากนั้นเดินไปหาผู้อำนวยการจองผู้อำนวยการครับผมอยากจะแนะนำให้ลูกศิษย์ของผมทดลองขับดูครับอืมผู้อำนวยการจางเลิกคิ้วแล้วมองดูเขาชีเอ็นยูเซินไม่ค่อยถามดังนั้นตามหลักเหตุผลแล้วเขาควรจะเห็นด้วยแต่โควต้าสำหรับการทดลองขับนี้ถูกกำหนดไว้แล้วให้จางเฉิงรับไปในครั้งต่อไปไม่ใช่อาเฉิงแต่เป็นเยวินเด็กฝึกงานคนใหม่ของฉันชีเอ็นยูเซินขมวดคิ้วอย่างไม่ชัดเจนและมองไปที่จังเดอไห่ที่มีสายตาเยาะเย้ยมักจะรู้สึกว่าเขาไม่ดีเลยผู้อำนวยการจางมองดูอยู่อยู่จินในฝูงชนเขาเป็นแค่พนักงานชั่วคราวและเขาก็เริ่มทำงานอย่างเป็นทางการในวันนี้การทดลองขับถือเป็นเรื่องร้ายแรงมากและคุณจะปล่อยให้พนักงานชั่วคราวที่เพิ่งมาถึงมายุ่งวุ่นวายไม่ได้ถูกต้องโควต้าสำหรับการทดลองขับถูกกำหนดไว้นานแล้วหากคุณจะเปลี่ยนคนคุณก็จะเปลี่ยนคนได้เลยหรือผู้เฒ่าเฉียนช่วงนี้คุณดื่มมากเกินไปหรือเปล่า เมื่อเห็นใบหน้าเขาสลดลงเจียงต้าไห่ก็มองด้วยความยินดีและเยาะเย้ยเฉียนอวีเซินเม้มริมฝีปากไม่เป็นไรขอตำแหน่งของฉันในฐานะเด็กฝึกงานหน่อยสิทำไมคุณถึงยังดื้อรั้นขนาดนี้ล่ะผู้อำนวยการจางรู้สึกว่าอำนาจของเขาถูกท้าทายและเขาดูไม่มีความสุขขณะที่เขากำลังจะแก้ตัวเขาก็เหลือบมองรถจี๊ปทหารที่อยู่ด้านหลังรถบรรทุกคันสุดท้ายอย่างรวดเร็วปิดปากของเขาสนิทรถจี๊ปหยุดแล้วคนขับรถบรรทุกทั้งห้าก็รีบวิ่งเข้ามาเข้าแถวอย่างรวดเร็วและยืนในท่าทหารพนักงานของทีมขนส่งของเทศมณฑลที่อยู่ตรงนั้นต่างตกตะลึงกับการเคลื่อนไหวที่เรียบร้อยและท่าทางที่สูงตรงชายหนุ่มในชุดทหารลงจากรถจี๊ปภายใต้แสงแดดรูปร่างหน้าตาของเขาช่างหล่อเหลาและเด็ดเดี่ยวอย่างไม่อาจอธิบายได้คิ้วที่คมราวกับคมมีดปลิวเข้าไปในขมับและดวงตาของเขาก็แดงเล็กน้อยคนที่มองเขาอดไม่ได้ที่จะยืดหลังให้ตรงผู้อำนวยการจางไม่เคยเห็นใบหน้านี้มาก่อนแต่รู้สึกถึงรัศมีที่มองไม่เห็นพุ่งเข้ามาหาเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารทั้งห้าคนทำความเคารพชายหนุ่มและรายงานเสียงดังท่านครับรถบรรทุกทุกคันได้รับการส่งมอบเรียบร้อยแล้วผู้อำนวยการจางยังรู้สึกว่าขาของเขาอ่อนนิดหน่อยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาจะได้รับรถคันใหม่และเขายังได้รับรถบรรทุกสามคันในทีมขนส่งเมื่อสิบปีก่อนด้วยแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้อำนวยการจางรู้สึกถึงรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้เขารู้สึกแผ่วเบาว่าทั้งห้าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่สิแถมชายหนุ่มคนนี้ที่ลงจากรถจี๊ปทหารแล้วแต่ละคนก็มีท่าทางอาฆาตมาตร้ายพวกเขาด้วยพวกเขาไม่ใช่ทหารธรรมดาแน่นอนเมื่อคิดถึงสิ่งนี้ดวงตาของผู้อำนวยการจางก็สว่างขึ้นเล็กน้อยแต่ขาของเขายังคงอ่อนแอแต่ความปรารถนาของเขาที่จะสร้างความสัมพันธ์กับชนชั้นสูงก็ระงับความกลัวของเขาเมื่อพูดไปมากมายที่จริงแล้วผู้อำนวยการจางใช้เวลาเพียงชั่วครู่ในการทักทายเขาอย่างกระตือรือร้นและยื่นมือของเขาจากระยะไกล สหายงานหนักจริงๆโปรดส่งรถมาจากระยะไกลภายหลังคุณต้องให้ฉันเป็นเจ้าภาพและเลี้ยงอาหารดีๆให้กับคุณอยู่ลู่หยวนพยักหน้าให้เขาเล็กน้อยหันกลับมาและทักทายผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งห้าของเขาด้วยสายตาที่อบอุ่นซึ่งแตกต่างจากวิธีที่เขามองผู้อำนวยการจางในตอนนี้อย่างสิ้นเชิงเขาไม่คาดคิดว่าผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งห้าของเขาจะเดินทางหลายพันไมล์เพื่อตามหาเขาอยู่ลู่หยวนจะรักษามิตรภาพนี้ตลอดไปผู้อำนวยการจางกระตือรือร้นมากที่นี่และเขาไม่ได้สังเกตเห็นว่าเจียงต้าไห่ที่ติดตามเขามามีสีหน้าเหมือนเห็นผีจางเดไฮเคยพบกับอยู่ลู่หยวนมาก่อนในเวลานั้นเขากลัวว่าอยู่ลู่หยวนมาที่นี่เพื่อแข่งขันกับลูกชายของเขาสำหรับงานประจำเขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะอยู่ในกองทัพและเมื่อพิจารณาจากรูปร่างหน้าตาของเขาแล้วเขาไม่ธรรมดาในกองทัพของเหล่าสมุนเมื่อนึกถึงสิ่งนี้ใบหน้าของเจียงต้าไห่ก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยน่าเสียดายที่ยูยูจินเป็นน้องชายของเขาอยู่ลู่หยวนผู้นี้สามารถมาสนับสนุนน้องชายของเขาได้หรือไม่ฉันไม่สามารถสูญเสียตำแหน่งอย่างเป็นทางการที่ฉันคำนวณมานานขนาดนี้ไม่ได้เหลียวหมิงเหยียนคุ้นเคยกับการละเลยของคนอื่นมานานแล้วอย่างไรก็ตามเมื่อเขาอยู่ในกองทัพตราบใดที่เขายืนอยู่กับอยู่ลู่หยวนทุกคนจะได้เห็นอยู่ลู่หยวนก่อนในบรรดาผู้คนทั้งหมดโดยเฉพาะผู้หญิงถือเป็นกลุ่มที่โดดเด่นที่สุดหัวใจของเหลียวหมิงเหียงเหยียนโตขึ้นถ้าไม่เช่นนั้นเขากลัวว่าเขาจะหดหู่ท้ายที่สุดน้องสาวที่เขาชอบมากๆก็เริ่มจินตนาการถึงยูลูยูอันที่เร่ร่อนคนนั้นด้วยไม่ว่ายังไงก็ตามอยู่ลู่หยวนที่ดึงดูดความสนใจของผู้หญิงนับไม่ถ้วนอยู่เสมอก็คือร่าเริงนับตั้งแต่ที่เขารู้ว่าอันเหนียนไม่ใช่น้องสาวของอยู่ลู่หยวนแต่เป็นภรรยาของเขาที่เพิ่งผ่านประตูเข้ามาและยังไม่ได้รับใบรับรองเหลียวหมิงเหยียนมักจะบ่นในใจกล่าวคือปีแห่งพระดรภาพมิตรภาพและมิตรภาพระดับชาตินั้นอยู่ในแนวหน้าไม่เช่นนั้นเหลียวหมิงเหยียนจะไม่รู้จริงๆว่าเขาจะชนะความรักของเขาหรือไม่อนิจจาถ้าฉันพูดมากเกินไปฉันจะร้องให้เหลียวหมิงเหยียนแอบหายใจเข้าลึกๆและมุ่งความสนใจไปที่ด้านหน้าผู้อำนวยการจางโปรดส่งคนมาทดสอบรถถ้าไม่มีปัญหาเราจะรับช่วงต่อลงครับตกลงผู้อำนวยการจางไม่ได้จริงจังกับมันหากเขาไม่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากอยู่ลู่หยวนอย่างไรก็ตามกองทัพและรัฐบาลก็ค่อนข้างชัดเจนมา โดยตลอดและทหารก็ซื่อตรงมากกว่าเขาก็รู้มาก่อนเช่นกันเหลาเจียงเล่าเฉียนพาใครมาทดสอบรถเร็วๆขับรถต่อไปอีกสองสามรอบก่อนส่งมอบจะต้องทดสอบปัญหาเล็กๆทุกชนิดการรับรถบรรทุกใหม่ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่จะใช้เวลามากกว่าสิบปีในการใช้งานเจียงต้าไห่รีบเรียกหาลูกชายและลูกศิษย์ของเขาแต่เฉียนหยูเซินหยุดเขาไว้ฉันแก่แล้วและกำลังแขนของฉันไม่เพียงพอทักษะการขับรถของเด็กฝึกงานของฉันดีกว่าของฉันปล่อยเขาไปทะยานไปข้างหน้าดีมากยูยูจินรู้สึกตกตะลึงเมื่อเห็นอยู่ลู่หยวนพี่ชายของเขาแต่เมื่อเขาได้ยินเจ้านายเรียกเขาก็รีบกลับมามีสติอีกครั้งเชียนยูเซินกล่าวว่าไปทดลองขับได้เลยได้ครับอยู่ลู่หยวนไม่ได้หยุดเขาและยืนอยู่ด้านข้างดูอย่างเงียบๆเมื่อเห็นเขาแบบนี้เหลียวหมิงเหยียนก็ขยับริมฝีปากเล็กน้อยเสียงของเขาเบามากจนมีเพียงสองคนเท่านั้นที่ได้ยินคุณไม่ได้มาช่วยเยาวจินเหรอทำไมคุณไม่พูดอยู่ลู่หยวนเปลี่ยนท่าทางกอดอกแล้วพูดว่า ไม่ต้องรีบคุณยังจะยืนดูเฉยๆได้จริงๆเหรอเหลียวมิงเหยียนเม้มริมฝีปากและหยุดพูดเช่นเดียวกับเขาเขาพับแขนเพื่อดูคนในทีมขนส่งทดสอบรถผู้บังคับกองร้อยห้าคนและรองผู้บังคับกองร้อยยืนอยู่ข้างหลังพวกเขายูยูจินเลือกรถบรรทุกคันแรกเขาเห็นมันแล้วรถบรรทุกคันนี้ดูสง่างามที่สุดล้อเป็นสีดำทั้งหมดดูเหมือนยักษ์ย้ายโบราณมันเป็นความโรแมนติกของผู้ชายเมื่อเขาขึ้นรถเขาก็สัมผัสที่นี่และมองไปที่นั่นอย่างมีความสุขหลังจากเสียงสั่งการดังมาจากด้านนอกอยู่อยู่จินก็รีบนั่งลงปลดเบรกมือแล้วเหยียบคลัตช์เหยียบแล้วไม่สำคัญตำแหน่งของคลัตช์ก็แตกต่างจากรถบรรทุกในทีมขนส่งจริงๆด้านข้างไม่กี่เซนติเมตรยู่เยวินมองลงไปแล้วพูดว่าปรากฏว่ามีคันเหยียบเล็กๆโชคดีที่พี่ชายของฉันบอกฉันเกี่ยวกับรถบรรทุกรุ่นนี้มาก่อนฉันจึงรู้วิธีขับมันปุ่มฟังก์ชันบนโต๊ะแตกต่างไปจากรถบรรทุกรุ่นก่อนอย่างสิ้นเชิงยูยูจินเริ่มชินกับมันแล้วสตาร์ทรถอย่างรวดเร็วและขับออกไปก่อนหลังจากนั้นไม่นานรถบรรทุกคันที่สองคันที่สามและคันที่สี่ก็ขับออกไปเช่นกันเหลือเพียงรถบรรทุกคันสุดท้ายที่ไม่ได้สตาร์ทมาเป็นเวลานานเมื่อเจียงต้าไห่เห็นลูกชายของเขามองมาทางเขาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและเขารู้สึกตุบอยู่ในใจบทที่สี่สิบเก้ารับทะเบียนสมรสพ่อครับผมขับรถคันนี้ไม่ได้ทันทีที่เจียงต้าไห่เดินไปที่ข้างรถบรรทุกเขาก็ได้ยินเสียงลูกชายร้องขอความช่วยเหลือเขาอยากจะปีนขึ้นไปช่วยจริงๆแต่ก็ยังมีคนจำนวนมากจ้องมองเขารถบรรทุกก็เหมือนกันหมดอะไรจะขับไม่ได้พ่อไม่ฝึกลูกมาครึ่งเดือนแล้วเหรอเจียงต้าไห่ลดเสียงลงเกลียดเหล็กที่อ่อนแอเจียงเสี่ยวหูลูกชายของเจียงต้าไห่ไม่มีทางเลือกจริงๆได้แต่โผล่หัวออกมามันแตกต่างจริงๆพ่อ ตรงนี้มีคันเหยียบสี่คันผมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นคลัตช์และอันไหนเป็นคันเร่งสี่คันเหยียบเลยเหรอเจียงต้าไห่แอบขมวดคิ้วเขาขับรถบรรทุกในทีมขนส่งเท่านั้นเขาใช้รถบรรทุกสามคันนี้ในทีมเพื่อเรียนขับรถเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วตอนนี้มีรถน้อยเขาไม่มีโอกาสเรียนรู้สิ่งอื่นเลยอย่างไรก็ตามเจียงต้าไห่รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดยังคงเหมือนเดิม ดังนั้นเขาจึงพูดโดยตรงถ้าอย่างนั้นก็ลองเหยียบให้ครบทุกอันสิผู้อำนวยการจางเห็นว่าการทดสอบวิ่งของรถบรรทุกคันแรกผ่านไปได้ครึ่งทางแล้วและเดิมทีต้องงอการพาชายร่างใหญ่ไปที่สนามทดสอบเมื่อเห็นว่าเจียงต้าไห่และลูกชายของเขายังคงคร่ำครวญพวกเขาก็อดทนซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ก็ยังทำไม่ได้ไม่รั้งไว้แล้วก้าวไปข้างหน้ามาเถิดผู้เฒ่าเจียงเกิดอะไรขึ้นคุณไม่ได้บอกว่าทักษะของเซียวเจียงนั้นดีเหรอเจียงต้าไห่รีบขจัดสีหน้ากังวลบนใบหน้าของเขาและหันศีรษะด้วยรอยยิ้มไม่มีอะไร แต่เขาไม่เคยสัมผัสรถคันใหม่มาก่อน ดังนั้นเขาจึงระมัดระวังเกินไปเล็กน้อยเมื่อพูดเช่นนั้นเจียงต้าไห่ก็ขยิบตาให้ลูกชายของเขาที่ต้องการตรวจสอบและถามคำถามต่อไป โดยมีคำเตือนอยู่ในดวงตาของเขาเจียงเสี่ยวหูไม่กล้าพูดอีกต่อไปในทันทีเขาถอยศีรษะกัดฟันและตัดสินใจฟังคำพูดของพ่อและลองทุกอย่างแต่จู่ๆก็ปลดเบรกมือรถก็ถอยกลับทั้งคันเจียงเสี่ยวหูตื่นตระหนกในทันทีเขากระทืบเท้าซ้ายอย่างไม่เลือกหน้าศอกขวาของเขาไปสัมผัสกับมือเปลี่ยนเกียร์ที่อยู่ด้านข้างโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วบูมทุกคนเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้เมื่อรถบรรทุกคันสุดท้ายถอยหลังด้วยความเร็วที่รวดเร็วและชนเข้ากับกำแพงลานของงอทีมขนส่งโดยตรง ทุกคนที่อยู่ตื่นตระหนกเหลียวมิงเหยียนตกตะลึงและหันไปมองคนขับรถบรรทุกคุณทำสิ่งนี้โดยเจตนาเหรอผู้บังคับกองพันที่หนึ่งและกองร้อยที่สองเขาจอดรถตามลำดับอย่างเห็นได้ชัดแต่ไม่มีมือดำเลยผู้อำนวยการจางกุมหัวใจของเขาแทบจะหายใจไม่ออกชี้ไปที่เจียงต้าไห่ที่ตัวสั่นและพูดไม่ออกใช้เวลานานในการบีบประโยคเจียงต้าไห่นี่คือสิ่งที่คุณบอกว่าเป็นเทคนิคที่ดีเหรอใบหน้าของเจียงต้าไห่ซีดและเขาก็รีบวิ่งไปที่รถบรรทุกเขาอายุห้าสิบและเขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะตอบโต้เมื่อตอนที่เขายังเด็กและคว้าที่จับของรถบรรทุกและเข้าไปในห้องคนขับลูกสบายดีไหมเจียงเสี่ยวหูตกใจมากจนมือและขาของเขาเดินกระเพลกและมีก้อนเนื้อขนาดใหญ่ปูดออกมาจากการถูกกระแทกบนหน้าผากของเขาเลือดไหลอาบดวงตาของเขาและเขาดูหวาดกลัวพ่อผมเกือบตายแล้ววูวูวูออกจากรถก่อนพ่อจะพาไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดเจียงต้าไห่ไม่สามารถดูแลเรื่องอื่นได้ในเวลานี้เขากลัวว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับลูกชายของเขาซึ่งเป็นทายาทเพียงคนเดียวในสามชั่วอายุคนอทั้งสองลงจากรถเจียงเสี่ยวหูได้รับการสนับสนุนจากพ่อของเขาด้วยสีหน้าเศร้าหมองผู้อำนวยการจางรีบวิ่งเข้ามาเมื่อเห็นเขาแบบนี้จึงกลืนคำดุที่มาถึงริมฝีปากของเขาและเพียงแค่โบกมืออย่างช่วยไม่ได้ส่งโรงพยาบาลก่อนครับเล่าเฉียนช่วยนำคนมาตรวจดูว่ารถเสียหายหรือเปล่าชีเอ็นยูเซินพยักหน้าเรียกเด็กฝึกงานของเขาจางเฉินและเริ่มยกเครื่องรถบรรทุกเมื่อเกิดเรื่องวุ่นวายเช่นนี้ผู้อำนวยการจางไม่ต้องการอยู่ที่ทางเข้าลานบ้านเลยเขาจึงรีบทักทายอยู่ลู่หยวนและคนอื่นๆเพื่อไปที่สนามทดสอบครึ่งชั่วโมงต่อมารถบรรทุกสี่คันที่อยู่ข้างหน้าได้ขับไปแล้วมากกว่าสิบรอบในสนามทดสอบทีละคันและพวกเขาได้เดินทางในสภาพถนนสุดหฤโหดทุกรูปแบบเท่าที่นึกออกผู้อำนวยการจางยังขอให้คนอื่นๆดูภายนอกรถบรรทุกอย่างรอบคอบเพื่อช่วยตรวจสอบคุณภาพของรถบรรทุกจากมุมมองของบุคคลที่สามผู้อำนวยการจางมอบคำสั่งให้เหลียวมิงเหยียนออกจากรายชื่อเป็นครั้งที่สองผู้อำนวยการจางไม่ปฏิเสธในครั้งนี้และลงนามชื่อของเขาอย่างเรียบร้อยและประทับตราแดงของทีมขนส่งผู้บัญชาการกองพันเหลียวฉันขอให้มีคนจองโต๊ะที่โรงแรมของรัฐล่วงหน้าเราจะไปที่นั่นกันดีไหมหลังจากโอนเสร็จก็เที่ยงแล้วได้ซีเหลียวมิงเหยียนแลกเปลี่ยนสายตากับอยู่ลู่หยวนและเห็นด้วยพวกเขายังไม่ได้กินข้าวกันเลยและพี่น้องที่มาด้วยก็ยังหิวอยู่อันเหนียนไม่เห็นอยู่ลู่หยวนจนกระทั่งกลางคืนและนั้นคืออยู่ลู่หยวนในชุดทหารในขณะนั้นอันเหนียนรู้สึกว่าเธอไม่อาจละสายตาออกจากเขาไปได้เธอรู้มาโดยตลอดว่าชายคนนี้หล่อและเนื่องจากเขานอนอยู่ในอาการโคม่าบนเตียงอันเหนียนจึงเปรียบเทียบเขากับคนโปรดในโลกแห่งการฝึกฝนที่เธอเคยเห็นอยู่ลู่หยวนไม่ได้ลดความหล่อของเขาลงเลยอย่างไรก็ตามเธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าอยู่ลู่หยวนที่สวมชุดทหารจะหล่อได้ขนาดนี้เรียกได้ว่าเป็นนักฆ่ามนุษย์เลยทีเดียวน้ำลายไหลแล้วเช็ดด้วยอยู่ลู่หยวนเดินไปหาเธอพร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่สามารถปกปิดได้ในน้ำเสียงของเขาอันเหนียนรีบเอื้อมมือไปเช็ดปากของเธอมันแห้งและรำคาญทันทีฉันไม่ได้ไหลซะหน่อยอยู่ลู่หยวนยิ้มเบาๆเอื้อมมือไปแตะผมของเธอแล้วหันไปมองพ่อแม่ของเธอด้วยวงกลมตาสีแดงแม่และพ่อฉันได้รับแจ้งจากเบื้องบนและฉันจะกลับเข้ากองทัพภายในไม่กี่วันนี้เอิ่มดีมากเลยลียูเม่ยเตรียมสภาพจิตใจมาเป็นเวลานานหลังจากที่ได้เห็นลูกชายคนโตในชุดทหารเธอก็รู้สึกซาบซึ้งมากยิ่งขึ้นและน้ำตาของเธอก็ลื่นๆในดวงตาของเธอเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเธอเตรียมพร้อมที่จะสูญเสียลูกชายของเธอไปทุกเมื่อและเธอไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นเขากลับมาในชุดทหารวันหนึ่ง แม่จะเตรียมทุกอย่างให้ลูกกินระหว่างทางลูกจะกลับมาขอบคุณครับแม่อยู่ลู่หยวนมองไปที่สมาชิกในครอบครัวของเขาแล้วพูดต่อคราวนี้เหนียนเหนียยนจะไปกับผมด้วยรายงานการแต่งงานของผมออกมาแล้วอันเหนียนตัวแข็งอยู่ตรงนั้นและฟังเสียงประหลาดใจของลียูเหมยด้วยความงุนงงเยี่ยมมากการแต่งงานของลูกสองคนเสร็จสมบูรณ์แล้วพระเจ้ารู้ดีว่าลียูเมยกังวลเกี่ยวกับตัวแปรมากแค่ไหนเธอไม่สามารถปล่อยใจได้จนกว่าจะไม่ได้รับทะเบียนสมรสของอยู่ลู่หยวนและอันเหนียนถ้าอย่างนั้นลูกสองคนก็รีบไปที่ในเมืองเพื่อรับทะเบียนสมรสเถอะพรุ่งนี้เราถึงจะไปกันครับอยู่ลู่หยวนมองไปที่อันเหนียนแล้วถามด้วยรอยยิ้มเหนียนเหนียนพรุ่งนี้คุณมีเวลาไหมมีคะอันเหนียนโพล่งออกมาวินาทีต่อมาใบหน้าของเธอก็แดงก่ำตอนนี้เธอกระตือรือร้นเกินไปครอบครัวของยูไม่ได้หัวเราะเยาะเธอพวกเขาแค่แสดงรอยยิ้มแสดงความยินดียูยูจินหาบางอย่างในกระเป๋าของเขาแล้วหยิบทอฟฟี่ออกมาหนึ่งห่อพี่สะใภ้ผมขอให้คุณและพี่ชายคนโตของคุณมีความสุขในงานแต่งงานและการแต่งงานที่มีความสุขไปอีกร้อยปีเดิมทีฉันอยากจะเก็บถุงทอฟฟี่นี้ไว้กินเองอย่างลับๆตอนนี้ผมต้องเอามันออกมาแบ่งทุกคนลียูเหมยจ้องมองอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอีกครั้งวันนี้เธอมีความสุขมากเธอเอื้อมมือหยิบขนมจากลูกคนที่สองยัดเข้าปากมันหวานมากอยู่ลู่หยวนก็เอื้อมมือออกไปหยิบกำมือหนึ่งแล้วมอบครึ่งหนึ่งให้กับอันเหนียนอันเหนียนหยิบมันขึ้นมาแล้วใส่เข้าไปในปากดวงตาของเขารีลงอย่างมีความสุขด้วยความสุขที่มุมตาและคิ้วของแทบหลังจากสามทุ่มทั้งครอบครัวก็ผล็อยหลับไปอันเหนียนแอบไปที่ประตูถัดไปแล้วเคาะประตูหลังจากที่อยู่ลู่หยวนเปิดประตูเธอก็ถลายเข้าไปใต้แขนของเขาโดยตรงพี่ชายทำไมเราไม่มีความสัมพันธ์กันอีกครั้งก่อนที่เราจะรับใบรับรองอย่างเป็นทางการเมื่อมองดูภรรยาในอนาคตที่ยิ้มเหมือนสุนัขจิ้งจอกตัวน้อยที่ขโมยปลาอยู่ลู่หยวนก็จับหน้าผากของเขาแล้วหัวเราะเฮ้คุณต้องการมันจริงใช่ไหมอันเหนียนหน้ามุ่ยและจ้องมองเขาต้องการซิอยู่ลู่หยวนยิ้มเบาๆก้าวไปข้างหน้าเอื้อมมือดึงเธอเข้ามาในอ้อมแขนของเขาก้มหัวแล้วจูบเธอจูบนี้เป็นจูบที่เอื้อระเหอ่อนโยนมากปราศจากแรงกระตุ้นแต่เป็นความทนุถนอมมากกว่าอ่อนโยนเกินไปอันเหนียนเงยหน้าขึ้นและจูบเขากลับอย่างอ่อนโยนเขาไม่ได้หลับตาแต่คอยสังเกตลักษณะใบหน้าของเทที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างระมัดระวังอันเหนียนคิดว่าพี่ชายอาการดีขึ้นเรื่อยๆดูเหมือนว่าตั้งแต่เข้าฝึกอำลังเกายเบื้องเบื้อนเขาก็มีความเป็นคนตรงมากขึ้นและมีอารมณ์ความรู้สึกที่หลุดละออยไปเมื่อได้พูดหรือหัวเราะ เขายิ่งเป็นเงียบก็ยิ่งเย็นชามากน่าเสียดายที่อันเหนียนมาจากโลกแห่งความไม่เข้าใจหากเธอเกิดใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เธอจะรู้วิธีอธิบายมันแต่ชายเช่นนี้ก็ก้มศีรษะลงในขณะนี้จูบตัวเองอย่างแผ่วเบาทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆล้วนแสดงถึงความอ่อนโยนและความรักอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาอันเหนียนยกมุมปากขึ้นริมฝีปากของเธอหงายขึ้นเล็กน้อยทันเวลาพอดีที่ชายคนนั้นจะจับไว้และจูบอย่างอ่อนโยนอืมเสียงครวญครางบางๆที่คลุมเครือออกมาจากปากของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้ร่างกายของอันเหนียนอ่อนลงและเธอก็พิงหน้าอกของลู่หยวนหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ค่อยๆฟื้นตัวอยู่ลู่หยวนนั่งบนเก้าอี้แล้วกอดเธอบนตักของเขาและโอบกอดเธอด้วยมือของเขาพี่ชายหลังจากที่ฉันแต่งงานแล้วฉันจะเรียกคุณว่าพี่ไม่ได้เหรอฉันควรเรียกคุณว่าอะไรดี เดิมที่อยู่ลู่หยวนอยากจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกเรียกว่าพี่ใหญ่พูดตามตรงชื่อนี้ค่อนข้างสะเทือนอารมณ์เมื่ออยู่บนเตียงและมีความสุขที่ต้องห้ามอย่างไรก็ตามเขาคิดอีกครั้งว่าถ้าเหนียนเหนียนยังเรียกเขาว่าพี่ตอนที่เขามาถึงที่ทำการทหารเขาไม่รู้ว่าจะมีหมาป่ากี่ตัวเฝ้าดูดอกกุหลาบนี้ในบ้านของเขา ดังนั้นการประกาศจึงน่าเชื่อถือกว่าอธิปไตยโดยตรงในแง่ของตำแหน่งคุณต้องการเรียกฉันว่าอะไรความเจ้าเล่ห์แวบขึ้นมาในดวงตาของอันเหนียนและเขาก็กระพริบตากลมๆของเธอพี่ชายฉันได้ยินมาว่าคุณมีชื่อเล่นเมื่อตอนที่คุณยังเด็กลางสังหรณ์ที่ไม่ดีก็แวบขึ้นมาในใจของอยู่ลู่หยวนหอหีบยยักษ์วาแหวนนอนหนูหอหีบยยักษ์วาแหวนนอนหนูต่อไปนี้ฉันจะเรียกคุณว่าหยวนหยวนโอเคไหมอยู่ลู่หยวนอึ้งนานมาแล้วตอนที่เขาเพิ่งอยู่ชั้นประถมศึกษาเมื่อเขียนชื่อของตัวเองฉันไม่ชอบขีดเส้นมากเกินไปและคนที่ตัดมุมจะเสียจังหวะเล็กน้อยต่อมาเมื่อแม่ของเขาเห็นจึงเรียกหอหีบยยักษ์วาแหวนนอนหนูหอหีบยยักษ์วาแหวนนอนหนูโดยตรงหยวนหยวนตรงหยวนหยวนตอนที่ฉันยังเป็นเด็กมันค่อนข้างน่ารัก แต่ตอนนี้อยู่ลู่หยวนอายุสี่สิบสี่หับแล้วเขารู้สึกละอายใจเล็กน้อยที่ถูกเรียกด้วยชื่อเล่นเช่นนี้คุณโอเคไหมพี่ชายผู้คนแค่อยากเรียกคุณว่าหยวนหยวนคุณชื่อหยวนหยวนฉันชื่อเหนียนเหนียนพวกเราเข้ากันได้ดีมากอันเหนียนบิดตัวไปมาในอ้อมแขนของเขาดวงตากลมโตของเธอสั่นไหวห้ามขยับอยู่ลู่หยวนสูดหายใจเข้าลึกๆโอบมือของเขาไว้รอบเอวเรียวยาวของเธอแล้วซ่อนมันตกลงฉันจะให้คุณเรียกพี่ชายคุณใจดีกับฉันมากอันเหนียนมีความสุขมากที่เธอก็ดิ้นบนตักของเขาเธอมีความสุขมากจนอยู่ลู่หยวนกดและจูบเขาเป็นเวลานานเมื่อเธอตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นปากของอันเหนียนก็บวมเพื่อไม่ให้คนอื่นเห็นเธอจึงแอบทาขี้ผึ้งที่ทำไว้เพื่อลดอาการบวมครีมนี้ยังสามารถใช้เป็นลิปบาล์มได้ด้วย โดยผิวมีสีแดงเล็กน้อยซึ่งสามารถทำได้หลังจากทาในยุคนี้ไม่มีสำนักงานกิจการพลเรือนและรัฐบาลดำเนินการทะเบียนสมรสทั้งหมดหมู่บ้านหลู่อันอยู่ใกล้กับเทศมณฑลมากที่สุดดังนั้นพวกเขาจึงสามารถไปที่รัฐบาลเทศมณฑลโดยตรงเพื่อทำได้อันเหนียนยังถือโอกาสพบกับยูเซียวเมและภรรยาของเขาพวกเขามีความสุขมากเมื่อรู้ว่าอันเหนียนและหลู่ลู่หยวนกำลังจะได้รับใบรับรองและพวกเขาได้มอบของขวัญแต่งงานให้ถ้วยเคลือบคู่หนึ่งซึ่งเธอชอบเป็นอย่างมากออกจากราชการจังหวัดอันเหนียนจ้องไปที่ใบรับรองในมือของเธอเป็นเวลานานจากนั้นจึงหันไปมองอยู่ลู่หยวนพี่หยวนหยวนทำไมทะเบียนสมรสของเราถึงเหมือนกับใบบุญที่ติดไว้บนผนังบ้านทุกประการล่ะความแตกต่างก็คือใบรับรองของครอบครัวระบุว่านักเรียนที่ดีสามคนและผู้ชนะคือพี่น้องสามคนของตระกูลอยู่และยูเซ้งหนานมีใบรับรองมากที่สุดทางด้านซ้ายของทะเบียนสมรสนี้เขียนคำพูดของผู้นำที่ยิ่งใหญ่และทางด้านขวาจะมีตัวอักษรขนาดใหญ่สามตัวทะเบียนสมรสด้านล่างทะเบียนสมรสมีชื่อทั้งสองยูลูหยวนอายุ ยี่สิบห้า ปีอันเนียนอายุ ยี่สิบ ปีการแต่งงานโดยสมัครใจหลังจากการตรวจสอบแล้วเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายการแต่งงานของฮัวกัวว่าด้วยการแต่งงานและจะมีการออกใบรับรองนี้จากนั้นจะมีตราประทับสีแดงขนาดใหญ่อยู่ที่มุมขวาล่างยูลู่หยวน ปลื้มมากนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับใบรับรองและนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นมันคำในนั้นแตกต่างออกไปมันมีชื่อของเราเขียนอยู่ด้วยอันเหนียนขมวดคิ้วฉันคิดว่ามันจะเป็นหนังสือเหมือนสมุดทะเบียนบ้านเธอดูมันซ้ำและซ้ำอีกแต่เธอก็รู้สึกเสมอว่ามันไม่ง่ายที่จะจัดเก็บอย่าทำลายมันเมื่อเห็นการกระทำที่ประมาทของเธออยู่ลู่หยวนก็ไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้เอื้อมมือไปรับมันและเก็บมันออกไปอย่างระมัดระวังเอามาวางไว้ตรงนี้มีอันเดียวอย่าทำเสียหายได้ค่ะอันเหนียนยิ้มประสานมือไว้ด้านหลังกระโดดและเดินอยู่ข้างๆเขาหลังจากที่ทั้งสองเดินไปได้สักพักเธอก็วิ่งเข้าไปหาเหลียวหมิงหยานซึ่งพวกเขาไม่ได้กันเห็นมาเป็นเวลานานอันเหนียนโบกมือให้เขาด้วยความประหลาดใจเหลียวหมิงหยานที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนรู้สึกมีความสุขในดวงตาของเขาก่อนจากนั้นจึงเงียบไปอย่างรวดเร็วแต่เขาก็ยังคงเร่งความเร็วและข้ามถนนเหนียนเหนียนพี่สะใภ้เหลียวหมิงหยานกัดปลายลิ้นของเขาเปลี่ยนคำเรียกสองครั้งก่อนจะพูดคำว่าพี่สะใภ้บังเอิญจังน่าเสียดายดูเหมือนอยู่ลู่หยวนจะหยิบทะเบียนสมรสออกมาจากกระเป๋าของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจและยื่นให้พร้อมกับรอยยิ้มฉันกับเหนียนเหนียนมาที่นี่เพื่อรับทะเบียนสมรสเหลียวหมิงหยานชะงักไปครู่หนึ่งเอื้อมมือไปหยิบมันขึ้นมาและมองลงไปเห็นชื่อที่คุ้นเคยทั้งสองชื่ออยู่บนนั้นเขาช่วยนำรายงานการแต่งงานของอยู่ลู่หยวนมาและเหลียวหมิงหยานมีลางสังหรณ์ว่าทั้งสองจะได้รับใบรับรองในไม่ช้า แต่เมื่อเขาเห็นมันจริงๆเขาก็ยังรู้สึกเจ็บปวดในใจเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้งเหลียวหมิงหยานได้รับพบณใบหน้าของเขาแล้วโอ้เหลาอยู่คุณรอไม่ไหวจริงๆฉันเพิ่งให้ของไปเมื่อคืนนี้ใช่ไหมเขายอมรับว่าเขาทำมันโดยตั้งใจและก่อนอื่นให้ส่งจดหมายเรียกกองทหารให้อยู่ลู่หยวนก่อนและเมื่อเขาไม่สามารถลากมันไว้ได้อีกต่อไปเขาก็หยิบรายงานการแต่งงานที่อนุมัติโดยอยู่ลู่หยวนออกมาซึ่งเขานำมาระหว่างทางเมื่อเขาแยกกันอยู่ลู่หยวนมองดูเขามุมปากของเขายกขึ้นฉันรอมานานเกินไปแล้วต่างหากล่ะเขาแสดงสีหน้าให้เหลียวหมิงหยานและเกือบหัวใจวายเขายื่นทะเบียนสมรสให้แล้วหันไปคุยกับอันเหนียนพี่สะใภ้หายากนักที่จะได้เจอกันฉันจะเลี้ยงข้าวคุณกับเหล่าวิไหมมาฉลองให้คุณสองคนได้รับใบรับรองอย่างเป็นทางการกันเถอะอันเหนียนพยักหน้าด้วยรอยยิ้มตกลงดังนั้นพวกเขาทั้งสองจึงกลายเป็นสามคนและเมื่อพวกเขาเข้าใกล้ทางเข้าโรงแรมของรัฐพวกเขาก็พบกับคนอีกห้าคนอันเหนียนมองดูพวกเขาอย่างสงสัยและค่อนข้างใหม่ที่พวกเขาทุกคนเรียกว่าพี่สะใภ้หลังจากการแนะนำตัวเธอก็ตระหนักว่าทหารห้านายตรงหน้าเธอเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของอยู่ลู่หยวนหอหีบยยักษ์วาแหวนนอนหนูหอหีบยยักษ์วาแหวนนอนหนูคุณบอกว่ามีสามกองร้อยในกองพันเดียวไม่ใช่เหรอกับรองผู้บัญชาการกองร้อยก็น่าจะมีหกกองร้อยใช่ไหมในขณะที่รับประทานอาหารอันเหนียนก็เอียงหน้าของเธอไปที่อยู่ลู่หยวนอยู่ลู่หยวนลดคิ้วของเขาและมอบชิ้นเนื้อที่นุ่มที่สุดจากท้องของปลากระพงนึ่งให้กับเธอเขายังตอบด้วยเสียงย่อและยังมีอีกคนที่หันไปอันเหนียนเข้าใจ ดังนั้นเธอจึงไม่ถามคำถามอีกต่อไปและเพียงพูดคุยอย่างกระตือรือร้นกับพวกผู้ชายที่โต๊ะเลียนแบบการปรากฏตัวของหลี่ยูเหมยและเป็นพี่สะใภ้ที่เป็นผู้ใหญ่หลังอาหารก่อนแยกทางเหลียวหมิงหยานหยิบกิ๊บติดผมออกมาจากกระเป๋าของเขาเขายิ้มและมองดูอยู่ลู่หยวนผู้เฒ่าอยู่คุณจะไม่โกรธถ้าฉันให้กิ๊บติดผมให้พี่สะใภ้ของฉันอยู่ลู่หยวนเหล่มองเขาเหลียวหมิงหยานยิ้มต่อไปอันเหนียนมองกลับไปกลับมาระหว่างทั้งสองอย่างสงสัยอยู่ลู่หยวนยิ้มแล้วพูดว่า ได้แน่นอน ดีมาก เหลียวหมิงหยานยิ้มอย่างสดใสและยื่นกิฟติกผมที่ออกให้อันเหนียน พี่สะใภ้นี่เป็นของขวัญแต่งงานจากฉัน และเหลาหยูอย่าถือสากับฉันเลย